นี่เจ้า เจ้าหายไปไหนมา เจ้ารู้ไหมว่าข้ารู้สึกยังไงที่เจ้าหายไปโดยไม่บอกใครแบบนี้
ขออภัยท่านราชา แต่ข้า มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยของท่าน ข้าเลยต้องรีบออกไปจากวัง
นี่มันอะไรกัน
ตอนนี้ข้ายังบอกท่านไม่ได้
สิ่งที่เจ้าบอกข้าไม่ได้ข้ารู้มาแต่แรกแล้ว หมอหลวงบอกทุกอย่างกับข้าแล้ว มีคนวางแผนให้เจ้าฆ่าข้า แต่เจ้าไม่ต้องกลัวและไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่เป็นอะไร กันกาดาราวจะไม่ตายตามที่พวกมันต้องการ
แต่ท่านราชา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่านด้วยดาบเล่มนั้น ตั้งแต่ข้ากลับวังมา เรื่องร้ายๆ แผนชั่วๆก็ได้เริ่มเกิดขึ้นอีกแล้ว
ลักษมีใบ ข้ารู้สึกดีมากที่พระเจ้ามอบภรรยาที่ดีอย่างเจ้าให้กับข้า ภรรยาที่ใส่ใจทั้งประเทศและตัวข้า ข้าโชคดีมากจริงๆ กันกาดาเราขอยืนยัน ว่าข้าจะไม่ยอมให้เกิดอะไรร้ายๆขึ้นเด็ดขาด เราจะปะทะและสู้กับปัญหานี้ไปด้วยกัน
มันเป็นฝันร้าย ฝันร้ายมากๆ ขอให้มันเป็นแค่ฝันเถอะนะ
ท่านราชินีกลับมาแล้ว ท่านราชินีเชิญพวกท่านไปเข้าเฝ้า
ลักษมีใบกลับมาแล้ว
ท่านราชา ปีนี้รายได้ที่เราได้จากภาษีดีมาก จากสิบหมู่บ้าน เรารวบรวมมาได้ถึงสี่แสนพะยะค่ะ
เจ้ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ อย่าเชื่อใจใครแม้แต่ตัวเอง
หลายปีมาแล้วที่เจ้าทำงานให้ข้าและนี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าจะขออะไรกับข้า
ท่านราชา หม่อมฉันขอท่าน แต่หม่อมฉันก็หามาได้เองแล้วพะยะค่ะ
นาซิงราวเป็นคนของในวัง และเขาก็ไม่มีทางเลือก อาจจะเป็นเขาก็ได้ ไม่สิ ไม่ใช่เขาหรอก
ข้าสงสัยในตัวของท่านรากุณาสิงห์ เขาไม่มีทางรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างแน่นอน
อาจารย์ทัทยาโทเป จะเป็นคนออกภารกิจครั้งนี้
ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่คนคนหนึ่งถูกทำให้เสียหน้าเสียเกียรติ คนคนนั้นจะทำอะไรลงไปก็ได้ เพราะความไม่พอใจ
เขารู้สึกน้อยใจและก็เสียหน้า ก็เลยออกจากวังไป จะเป็นเขาหรือเปล่านะ
เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าได้ทำอะไรลงไป เพราะว่าเจ้านั้นแก่มากแล้ว ข้าจะปลดเจ้าออกจากตำแหน่งหมอดูประจำวัง
ใช่เขาไหม ใครกันที่เป็นคนร้าย สามคนนี้คนไหนเป็นคนร้าย ข้ารอเจ้าอยู่พอดีเลย
ท่านราชินี
ข้าไม่ได้พูดต่อหน้าท่านราชา ว่าตอนนี้มีคนกำลังวางแผนร้าย คิดจะทำร้ายราชา เจ้าเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมเมื่อข้าไม่อยู่ก็มีคนพยายามจะเข้าห้องข้าทันที ข้าสงสัยว่าจะมีคนที่กำลังวางแผนชั่วตั้งใจจะฆ่าท่านราชา
ท่านราชินี เราจะต้องระวังให้มากขึ้นในตอนนี้ โปรดสั่งหม่อมฉันได้เลยว่าท่านจะให้ทำอะไร
เพิ่มการรักษาความปลอดภัยในวัง ข้าจะเป็นคนสั่งการ ทหารทั้งหมดเอง
ได้พะยะค่ะราชินี แต่หม่อมฉัน อยากรู้ว่าท่านสงสัยในตัวใครเป็นพิเศษหรือเปล่า บอกข้าได้ไหม
ใช่
โอ้โห ใครอ่ะ
สิ่งที่ข้าพูด ท่านอาจจะไม่เชื่อ ข้าสงสัยทัทยาดิกซิตกับนาซิงราว จับตาดูพวกเขาให้ดี
ว่ายังไงนะท่านราชินี รากุนาถสิงห์ กับนาสิงห์ราว ท่านแน่ใจนะ ฟังแล้วหม่อมฉันไม่อยากจะเชื่อหู ว่าคนพวกนั้นจะทำอะไรแบบนั้น
ใช่ท่านทัทยา ข้าเองก็เสียใจเหมือนกัน ทันทีที่ ข้าได้ยินข่าวนี้แต่ท่านจะต้องจับตาดูพวกเขาให้ดี
หม่อมฉันไม่อยากจะเชื่อ ทัทยาดิกซิต กับรากุนาถสิงห์จะทำอะไรแบบนั้น หม่อมฉันจะจับตาดูพวกเขาอย่างดี ราชินี ไม่ต้องห่วงพะยะค่ะ ราชาจะไม่มีทางเป็นอะไร
เพคะท่านราชินี
สั่งการค้นบ้านของรากุน่าสิงห์ทาทยาดิกซิตและนาสิงราว ถ้าเจ้าเจออะไรน่าสงสัย ก็เอามาให้ข้า สามคนนี้แหละที่จะเข้ามา ในห้องของข้า และ คอยดูหนังสือของหมอหลวงให้ดีด้วยนะ มันเป็นภารกิจที่สำคัญมาก พวกเจ้าต้องทำงานอย่างระวังด้วยล่ะเพคะราชินี เราจะทำภารกิจอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะ ไป ไปบอกให้สาวใช้มาที่นี่
เพคะราชินี
จากนี้ไป ข้าจะมอบหน้าที่ดูแลราชาให้กับพวกเจ้า และจำเอาไว้ ห้ามให้ท่านราชาหรือว่าใครก็ตาม รู้ว่าข้ามอบหมายอะไรให้ และอีกอย่าง ตามติดท่านราชาให้เหมือนกับเงา ทันทีที่เจอใครน่าสงสัยแล้วก็ ให้มาบอกข้าทันทีเลยเพคะท่านราชินี
เพคะท่านราชินี
ไปได้แล้วไปทำงานได้แล้ว
ข้าหวัง หวังว่าเจ้าจะเข้าใจว่ากันกาดาราวไม่มีทางเลือก ข้าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้า ลักษมีใบ ทันทีที่ข้าได้เจอเจ้า ข้าจะรู้สึกว่าข้ามีชีวิตชีวา เมื่ออยู่กับเจ้า ถ้าไม่มีเจ้าข้า ข้าคงจะไม่เป็นตัวของตัวเอง ความสดใสที่ข้ามี เมื่อนางมองข้า มันไม่มีอะไรเทียบได้เลย นางคิดคิดว่า ฮะ พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เงียบกันทำไมล่ะ บอกข้ามา ใครส่งเจ้ามา
คือท่านราชินีเพคะ
ท่านราชินีเหรอ
เพคะ
ไป
เกิดอะไรขึ้นกับลักษมีใบของข้านะ
Om ऐं ह्रीं क्रीं क्लीं चामुंडाय विक्षे। ओम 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 ऐं ह्रीं क्रीं क्लीं चामुंडाय विक्षे।
ท่านราชินี อยู่นี่เพคะ หม่อมฉันเจอสิ่งนี้ในห้องของรากุนาถ
ท่านราชินี นมกลายเป็นสีดำแสดงว่ามันเกิดขึ้น เพราะพิษร้ายสินะ รากุณนาถเหรอ ท่านรากุณนาถเหรอเนี่ย
ท่านราชินี เราเจอขวดนี้ในห้องของทัตยาดิกซิตด้วย
ดาบนี้ ถูกอาบยาพิษเอาไว้
เป็นไปได้ที่ พิษนั้นถูกเก็บเอาไว้ในขวดนี้ แสดงว่าเป็นทาทยา ท่านราชินีเราเจอรองเท้าเปื้อนโคลนในห้องของท่านนาซิงราวดูสิคะ
นี่มันรอยเท้าใครกันนะ
นี่มันใครกันนะ พระเจ้า พวกเขาทั้งสามคนมีส่วนรู้เห็นงั้นเหรอ แล้วขวดพิษนี่มาจากห้องของทาทยา แสดงว่าทาทยา
ท่านราชินี หม่อมฉันขอเข้าไปได้ไหมพะยะค่ะ ท่านราชินีท่านได้เบาะแสหรือไม่
อืม
หม่อมฉันจับตาดูสองคนนั้นแล้ว แต่ไม่พบอะไรน่าสงสัยเลย แต่ว่า หม่อมฉันเจอสิ่งนี้
นี่อะไร
ท่านราชินี หม่อมฉันเข้าไปในห้องราชาเพื่อถวายบังคม และได้เจอสิ่งนี้ใต้เตียง ท่านราชินี แสดงว่ามีคนพยายามเล่นคุณไสยใส่ท่านราชา ชีวิตของราชา กำลังตกอยู่ในอันตราย
ใครกันที่เล่นมนต์ดำใส่ท่าน
ท่านราชินีมีที่เดียวในจันสีที่จะมีการเล่นคุณไสย และที่นั่นมีมหากาลีด้วย ที่นั่นจะมีเหล่าคนเล่นของไสยศาสตร์ต่างๆมารวมตัวกันเพื่อทำพิธี
ข้าต้องไปที่นั่น เป็นไปได้ที่ข้าจะเจอเบาะแสสำคัญ
ขออภัยด้วย แต่สถานการณ์แบบนี้ท่านไม่ควรจะไปไหนโดยไม่มีคนคุ้มกัน วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการทำพิธีแล้ว และท่านจะต้องเข้าวัดกับราชาไปบูชาพระศิวะ นั่นเป็นงานใหญ่พะยะค่ะ บ่าวคนนี้ขอให้ท่านอยู่ในวัง
ข้าต้องไปทำพิธีด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ
หม่อมฉันรู้ ไม่ว่ายังไงท่านคงจะไปที่นั่นให้ได้
ทัทยา ข้าอยากจะรู้ว่ามนต์ดำนั่นมันมีที่มายังไง ใครเป็นคนทำอะไรแบบนี้กับท่านราชา
หม่อมฉันจะหาคำตอบหม่อมฉันจะทำภารกิจนี้ให้ แต่ตอนนี้ท่านจะต้องปกป้องชีวิตราชาต้องอยู่กับราชาตลอดเวลานะพะยะค่ะได้โปรด
ได้ทัทยา ข้าจะไปหาท่านราชา
ขอพระทัยท่านราชินี ขอพระทัยท่านได้ให้เกียรติกับบ่าวคนนี้โดยการมอบหมายหน้าที่ให้กับหม่อมฉัน
ท่านราชินี ท่านราชินี มีผู้หญิงคนหนึ่งเอาจดหมายนี้มาให้
ถ้าเจ้าอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนวางแผนร้ายและเล่นมนต์ดำในวัง ให้เจ้าไปที่วัดพระแม่กาลีเดี๋ยวนี้ เจ้าจะได้เห็นความจริง <laughs> พวกเจ้าเห็นหรือยังล่ะ ที่ข้าพูดน่ะเป็นจริง
อืม
การเตรียมการโจมตีครั้งต่อไปของเราเริ่มแล้ว กันกาดาราวชอบมาบูชามาสวดมนต์มากสินะ และในวันนี้ในพิธีบูชานั้นจะทำให้มันตาย ข้าจะเอาตะเกียงไปวางไว้ใต้ระฆังที่จะผูกเชือกเอาไว้ กันกาดาราวจะจุดตะเกียงและเริ่มพิธี แล้วเชือกก็จะไหม้และหลังจากนั้นระฆังก็จะตกลงมาทับหัวกันกาดาราวแล้วก็ตายไปเลย ขอให้ไปสู่สุคติเนอะ <laughs> พระเจ้า ข้าจะทำยังไงดี ข้าจะต้องไปวัด หรือว่าจะอยู่ที่นี่เพื่อท่านราชา <laughs>